ปีนี้เป็นปีไฟแล้งบ่พี่น้อง สิแล้งอิหยังกะดอกกะเดี้ยเนาะ ยังลมหนาวอยู่พี่น้องเอ้ย อุ้ย กว่าสั่น ครัวปลาหากะแล้วนี่ ลมหนาว เบิ่งดู <laughs> ถ้วยบ่วงก็บ่ทันได้ล้างเด้อพี่น้องเด้อ ยังยากลูกอยู่ อันนี้ก็ยังเอาลูกลงไปเท่าแม่ แล้วนี่แล้วก็สิไปเวียกต่อ ผักหอมพี่น้องใกล้สิได้กินแล้วแหละ สะออนขี้ไก่เด้เนาะ ไปวานนี่เป็นขี้ไก่ ลมพี่น้อง ส่างเป็น ปกติมันก็ฮ้อน หัวอยากแตก แบบว่าคันมันบัดยามฮ้อนมันสิฮ้อนจัดพี่น้องเอ้ย อันนี้นะ บัดฮ้อนแล้วฮ้อนจัดโลด ถ้าเธอจูดเมื่อวานนี่ บรรยากาศพี่น้อง ฝนตกวิวงามโว้ย ถ้าเบิ่ง คันฝนบ่ตกลม คันบ่ลมบ่ฝนพี่น้อง คันบ่เป็นฝนเป็นลมมาเนาะ มีแต่ฝน ถ้าเบิ่ง รอเบิ่งยามฝนพี่น้อง เดี๋ยว ป้าโธ่ ฝนตกมานี่สิได้อัพคลิปรัวๆ ล่าสุดพี่น้อง รถไถเฮ็ดนาก็บ่มีเด้อจ้า ปีนี้นะพี่น้อง มีแต่แนวจำเป็นหลายอย่างพี่น้อง มาเบิ่งทางนี้เฮา ว้าย พี่น้อง โอ้ย จักสิใส่ส้มหยัง อันนี้เฮาสิหมกปลาซ่อนพี่น้อง ปลาซ่อนหรือว่าปลาข่อเด้อ ทันได้ปรุงนะนี่พี่น้อง ใส่หยังแหน่เด้ อีแม่ใส่หมากพริกขั่วนำ เฮาสิเฮ็ดอันใดวะ ปรุงก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เฮาซอยตอนน้อยๆ น้อยๆ พี่น้อง เฮาบ่ได้เฮ็ดตอนใหญ่ได้ เฮ็ดตอนบางๆ มันจั่งปรุงมันก็จั่งเข้าเนื้อเข้าหนังพี่น้อง แล้วก็อันนี้คือปลาแดกเด้อพี่น้องเด้อ ปลาร้า พอแหละ เพื่อน้ำมันออกอีก เฮาบ่ได้ใส่เกลือเลยได้ ใส่แต่ปลาแดกพี่น้อง จักว่าสิเค็มบ่จักพี่น้องเอ้ย ใส่หลายเด้ สิเอาหัวผักบั่วขึ้นมาซอยใส่นำพี่น้อง สิเฮ็ดประมาณสองหมกสามหมก เอาหมกแบบพอดีกินดำเถื่อเลย โถ เจ้าว่าสิเค็มพี่น้อง เอาปลาแดกหลาย เฮาก็สิหมักไว้ก่อน เฮาจั่งสิไปเอาใบตอง สิใส่จั่งใดวะ เผ็ดขั่วเลยบ่วะ ใส่หมากเผ็ดขั่วได้แซ่บอยู่บ่วะ ตำหมากเผ็ดดิบใส่เป็นหยังวะ เออ เดี๋ยวสิตำหมากเผ็ดดิบใส่เอาพี่น้อง เฮาก็บ่ได้ตำแหลกดอกพี่น้อง อีหยังคือมาเลย แม่เลียบอยู่ไส เดี๋ยว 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 ลัดเอาน้องเอาไว้ โจโจ โจโจ มาแล้วนะ ทางเฮือนครัวนี่ ทางกันได้ทางขึ้นนี่ ผักนางตู่พี่น้อง
ขึ้นแม่ ไปดูมาเอามันไหม
มันขึ้นมาแล้วนะ อีแม่อยู่ไสซะ
เออ สิขึ้นแล้วนี่
โอ้ย อีแม่นำมันมาอยู่ดอก
แม่นำมันมา
หมักอันนี้ไว้ก็สิไปเอาอัน งัวมาแล้วเดียว
บ่ บ่ แบ้นะ มันสิมากินอีหยัง มันสิเข้าสวน มากินหมากเผ็ดหมากพายนี่
มันขึ้นมาสิเอา
มึงสิเอามันบ่ เออ มันสิบ่วนบ่ แม่นบ่
สิไปแล้วได้ สิไปหาตัดใบตองอะได้แล้วแล้วนี่
ไปขึ้น ขึ้น ขึ้น แม่สิไปเอา เอาไปเอา แม่ตัวเดียวกันยาก โอ้
ปะ แม่เอ้ย เฮาตำหมากเผ็ดดิบใส่ได้แม่ เอามันขึ้นมาส่งให้บักเดียวนี่ เฮาตำหมากเผ็ดดิบใส่ ป้าใส่ปลาแดกบักหลาย แต่ว่าสิเค็มบ่จัก สิจักหน่อยสิหยอดน้ำใส่อีกก่อน
อ่ะ เหนียวเลย ไป ไป
เหนียวดู ดู เขาใส่ไปเพิ่นให้ไปบ่ใส่
ตีนก็เอาขึ้นเทิงดีกว่า
นี่พี่น้อง เอาใบตองก็เด้อบัดนี้เด้อ ใบตองมาก็ต้องลนพี่น้อง อย่ามันเค็มเด้พี่น้องเอ้ย แม่อยู่ไส อย่ามันเค็มเด้ เอาน้ำหยอดใส่ก่อน น้ำหยอดใส่ก็ได้จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่อันปลาแดกหลายอย่ามันเค็ม บ่ฮู้แล้ว อันนี้ก็สิเป็นไข่มดแดงพี่น้อง นี่แม่ไปต่อยวานนี่ พี่น้องคือบ่ท่วงนี่บ่ เฮาลืมใส่อันนี้ เฮาลืมใส่หัวสิไคพี่น้อง คือบ่ท่วงนี่วะ คุณเอ้ย จะลืมใส่หัวสิไคพี่น้องก็บ่ว่าเนาะ หัวสิไคสุกติ้ว โอ้ย ทางใบตองไปนำพี่น้อง ใส่หัวสิไคใส่ก่อนเด้อ ลูกขึ้นมากวนแหละ อิหยังเด้ ยายคือปล่อยขึ้นมาวะ เซ็ตใบตองแม่ โอ้ย อย่ามันเค็มพี่น้อง ใส่น้ำอีกจักหน่อย อะแล้ว ดอกผักติ๋วพี่น้อง ไม่เรียบ เฮ็ดหยังไม่เรียบนะฮะ ล้างเด้อ ดอกผักติ๋วก็ล้างเด้อนี่เด้อ อะแล เหยียบใบตองหมุ่นบ่นี่นะเดียว โอ้ตายลูกกู ผัดม่วนอีกแล้วบาดนี้เนาะ เอามา กินขี้ตีนมึงนี่แหละ มาเหยียบใบตองหมุ่นบ่แล้วนี่นะ ดมมึงก่อนเด้อ ไอ้ผ้า ไอ้ผ้าสิแล้วแล้วนี่ สิหมกแล้วก็สิพอนี่ ส้มติ้วพี่น้อง แม่ข้างมาหนึ่งขึ้นก่อน เริ่มพี่น้อง เริ่ม เริ่มเอาจังได้ดีใบตองนี่แล้วนี่ เสร็จแล้วเด้อพี่น้อง เฮาเสร็จแล้ว คักอีหลี บ่ได้ซอยหัวผักบัวใส่เลย ปกติก็เอาไม้ขัดพี่น้อง เอาตอก เฮ็ดกินเองพี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดไปค้ำไปขาย สิเฮ็ดหมกใหญ่ตัวนี้ ว่าสิเฮ็ดหมกน้อยๆ พอดีกิน พอดีกินบ่ะ ลูกมันป่วน เสียงโทรศัพท์พังเอาพี่น้อง เฮ้อเฮ้อ อิปะเละเปะปะ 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 สิลองใส่ใบขี้หูดจักหมกพี่น้อง ใส่ใบมะกรูด ลองเบิ่ง แม่บ่ได้ให้ใส่ได้ หากเฮาใส่คนละหมกกับของเรา เราจะบ่มักกินพี่น้อง ผักติ้ว ผักบ่อยู่หมกเมื่อกี้นี้เบิดเลย ผักติ้วผักตอ หมกนี้เป็นหมกพิเศษ ใส่ใบมะกรูด คันเราบ่มักไขออกมาแล้วก็บ่ให้เรากิน ให้เราเปลี่ยนเอาหมกใหม่ โอ้ย พี่น้อง ใบตองมันน้อย ใบตองมันน้อยค่ะ แหละ บ่อยากอยู่พี่น้องเอ้ย หมกที่สาม ปลาข่อตัวเดียวพี่น้อง ปลาตัวตะกี้ว่า โอ๊ย ตอนซอยบ่ทันมีผักมีหมี่ โอ้ย หน่อยเดียวว่าซั่นเด้ คือบ่เฮ็ดสองโต คิดในใจ บัดมาเฮ็ดแบบว่า ปลาโต เฮ็ดจั่งใดวะ เออ จั่งซี้ เข้าจั่งซี้ ยังบ่เซิงแจมันเนาะ จั่งซี้เลยพี่น้อง เออ ตอกก็พอดีเบิด นำไปนึ่ง เอาผักติ้วใส่อีกก่อนเด้อ หมกนี่หมกสุดท้ายนี่ บ่อยากสมปานใดบ่ หมกสุดท้ายท้ายสุดพี่น้อง โอ้ย ใบตองก็เหลือบ่พอ ใบตองเหลือไม่พอพี่น้อง สุดท้ายพอพี่ พี้ ปกติมันนะพี่น้อง ใบตองมันต้องระดับพี้ ใบตองมันก็สอยอึดแน่ คลิปนี้มันทำอาหารเด้อพี่น้องเด้อ หมกปลาล้วนๆ เลย สิหมายไว้ก่อน หมายหมก หมายหมกตัวมีอัน มะกรูด ไหเลยทางนั้นพี่น้อง ไหเลย เอาใบตองปกไว้พร้อม มา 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 แล้วเลย มา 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 ใบตองกับผ้าปิดหม้อปิดพร้อมพี่น้อง สุกไว มาเด้อ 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 แล้วแล้วเด้อ ค้างคืนเลยพี่น้อง ขอจบคลิปเด้อพี่น้องเด้อ